โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็มีข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับตัวละครใหม่มาฝากเพื่อนๆกันครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ หลังจากที่ผมอัปโหลดคลิปล่าสุดนะครับ อีกไม่กี่นาทีเนี่ยเพื่อนๆ ต้องบอกว่าทางเพจ Official นะครับ เขาก็มีได้โพสต์รูป spoil ตัวละครใหม่ที่จะมาเป็นตัวต่อไปในเกม AFK Journey นะครับ มันจะคล้ายๆกับตอนน้องมิโคล่าเลยเพื่อนๆ และไอ้รูปที่ว่าเนี่ยก็คือรูปนี้ครับ <laughs> นี่เลยครับ ในรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปดอลลี่นะครับ โบกมือทักทายตัวละครใหม่นะ แล้วก็มีน้องชิปปี้นะครับ กับแฮมสเตอร์น้อยอีก สาม ตัวนะครับ รอบดอลลี่ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเนื้อเรื่องเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะต้องเห็นตัวละครนี้ผ่านตาแน่นอนนะครับ ส่วนใครที่เป็นสาย skip ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆเคยเห็นหรือเปล่านะ แต่สำหรับตัวผมเองส่วนตัวผมเคยเห็นตัวละครตัวนี้ครับ เพราะตัวละครตัวนี้นะครับ มันปรากฏตัวอยู่ในเนื้อเรื่องของน้องลิลี่เมย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น้องเขามีชื่อว่าเลนย่านะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูเพิ่มเติมหน่อยนะครับ สำหรับรูปน้องเลนย่านะ เอออยู่ไหนว่ารูปน้องเลนย่า อ่านี่เลย อ่านี่ครับ ผมมีมาสองรูปนะ อันนี้ผมก็ไปก๊อปมานะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมไม่ได้ save เก็บไว้นะ นี่เลยนะครับ ชุดของน้องนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราเห็นน้องเต็มตัวแล้วเนี่ยเพื่อนๆ ในหัวผมนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> คือในหัวผมตอนนี้เนี่ยกำลังแบบประมวลผลอยู่ว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครจากเผ่าไวเดอร์หรือว่าตัวละครจากเผ่าเมาเลอร์นะครับ เพราะถ้าดูจากเผ่าพันธุ์นะครับ ตัวละครตัวนี้มีโอกาสเป็นเมาเลอร์สูงมาก เพราะเหมือนเป็นเผ่า beast นะครับ มีหูสัตว์อยู่นะ ก็ตัวน้องเนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นจิ้งจอกหรือเปล่า หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นแมวหรือเปล่า ดังนั้นเลยมีโอกาสเป็นเผ่าเมาเลอร์สูงมากนะครับ แต่ครับเพื่อนๆ แต่ คือน้องเลนย่าเนี่ยมันปรากฏตัวอยู่ใน เนื้อเรื่องของลิลี่เมย์นะครับ แล้วประเด็นคือเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินเรื่องในโซนของเผ่าไวเดอร์ทั้งหมดเลยนะ ที่สำคัญชุดเลนย่ามันก็เป็นธีมสีเขียวนะครับ ซึ่งเหมาะกับตัวละครเผ่าไวเดอร์มากๆ พอถ้าเราลองดูตัวละครในเกมนะครับ คือต้องบอกว่าตัวละครเผ่าเมาเลอร์เนี่ยธีมสีของเขาอ่ะมันจะออกแนวสีแบบโทนน้ำตาล เหลืองแล้วก็แดงนะครับ ทุกตัวเลยนะ ทุกตัวจริง
ん
ๆ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูชุดนะครับเนี่ยเห็นปะชุดมันก็จะเป็นสีธีมนี้นะ
誰だ？
きらめくレイ。
ああ、俺。
ดูดิ คือมันไม่มีตัวไหนที่มันแบบ
私の名はアンダ。
แหวกแนวมาเลยนะครับ อันนี้ก็แหวกนิดนึง แต่มันก็ยังคุมธีมอยู่นะ เป็นสีเข้มๆนะครับ แล้วก็มีสีน้ำตาลนะ
ん？
นี่ครับ เนี่ย มันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ ส่วนเผ่าไวเดอร์เพื่อนๆ ถ้าเราลองมาดูไวเดอร์นะ คือตัวละครเกมนี้เนี่ย ผมว่ามัน มันคุมสีระดับหนึ่งอะ
森の守護者の剣を受けて。
ดูครับ มันจะเป็นโซนสีเขียวนะครับ เขียวเหลืองแล้วก็น้ำตาลนะ สีหลักจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ
流行の木のご。あら？
แล้วประเด็นคือน้องเลนย่าเนี่ย อ่ะ ผมขึ้นให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง คือชุดของน้องเนี่ยมันแบบ มันอยู่ในไวเดอร์ชัดๆอะ ทำให้การคาดเดาเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสเป็นไปได้คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นว่ายังไง น้องเลนย่าตัวนี้จะไปอยู่ในเผ่าไวเดอร์หรือว่าเผ่าเมาเลอร์นะครับ ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตังหงิดใจอยู่เนี่ยเพื่อนๆ ก็คือขณะที่ผมกำลังเล่นซีซั่นนี้อยู่นะครับ มันจะเป็นซีซั่น Song of Strife นะ ซึ่งซีซั่น Song of Strife เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นซีซั่นของเผ่าเมาเลอร์เพื่อนๆ แล้วประเด็นคือตัวละครที่ออกมาในเกมณตอนนี้ตัวละครไวเดอร์นะครับ มันออกมา สอง ตัวเพื่อนๆ ก็จะมีเป็นลิลลี่เมย์นะครับกับลุง ulmus นะ อันนี้ผมพูดถึงตัวละครใน patch นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนเผ่าเมาเลอร์ครับ ตัวละครที่มาในซีซั่นนี้นะครับ ก็จะมีเป็น soren เอลซ่าแล้วก็มิโคล่าทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ แล้วประเด็นคือซีซั่นนี้มันเป็นซีซั่นของเผ่าเมาเลอร์ใช่ไหมครับทำให้ผมคิดว่า ซีซั่นเมาเลอร์ถ้าตัวละครเมาเลอร์มันไม่ออกมามากสุดเนี่ย มันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมนะ เพราะถ้าตัวละครใหม่นะครับเลนย่ามันมาอยู่ในเผ่าไวเดอร์เท่ากับว่าตัวละครซีซั่นนี้นะครับจะมีตัวละครจากเผ่าเมาเลอร์สามตัว แล้วก็ไวเดอร์สามตัวแบบเท่ากันเลยนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าทาง Official มีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีบแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะ และสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าตู้น้องเลนย่าจะมาตอนไหนนะครับ ถ้าให้ผมเดานะจากการคาดการณ์ผมคิดว่าน่าจะมาต่อจากตู้น้องลิลี่เมย์เพื่อนๆ ถ้าดูจากปฏิทินคิดว่าน่าจะมาวันพฤหัสห้ากันยาที่จะถึงนี้นะครับ และตัวละครต่อไปที่จะมาอีกทีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครจากซีซั่นใหม่เลยนะครับ มันก็น่าจะมาในวันที่ สิบเก้า นะ ต่อจากตู้น้องมิโคล่าจบนะครับ และถ้าดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าทีมงานน่าจะ run ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้แล้วนะ คือระยะเวลาของตู้กาชา มันจะอยู่ สาม อาทิตย์นะครับ แต่ตัวละครใหม่เนี่ยจะเข้าทุก สอง อาทิตย์นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะคร่อมกันอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ คล้ายๆกับลิลี่เมย์กับมิโคล่าที่กำลังดำเนินอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับวันที่ตัวละครใหม่จะมาก็จบไปนะครับ แล้วก็ต่อมาอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าจะมาคุยกับเพื่อนๆ ว่าทำไมอยากจะให้เพื่อนๆเก็บตั๋วกาชา ตั๋วแดงก่อนที่ซีซั่นใหม่จะมานะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูล patch note ก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดนะ คือทีมงานเนี่ยเขาเคยมาพูดไว้นะครับ การปรับปรุงที่สำคัญในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ในหัวข้อการเพิ่มประสิทธิภาพตามฤดูกาลนะครับ อันแรกสุดนี้เลยเพื่อนๆ เรากำลังจะเปิดตัวไอเทมใหม่ที่จะให้คุณสามารถสลับระดับและความคืบหน้าอุปกรณ์พิเศษ ระหว่างฮีโร่สองตัวที่มีคุณภาพเดียวกัน อย่างเช่นฮีโร่เกรด A หรือฮีโร่เกรด S ที่จะเปิดตัวในฤดูกาลใหม่ ไอเทมเหล่านี้จะให้โอกาสในการรีเซ็ตฮีโร่และลดต้นทุนการพัฒนาฮีโร่ได้ คุณจะสามารถรับไอเทมเหล่านี้ได้จากกิจกรรมภายในเกมนะครับ หรือพูดง่ายๆกิจกรรมในซีซั่นนั่นเองนะ หลังจากอ่านจบนะครับ ถ้าใครที่งง ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะ ว่าระบบใหม่ที่จะมาในซีซั่นต่อไปเนี่ยมันคือยังไงนะครับ สมมุติว่าน้องมิโคล่านะครับเป็นตัวละครที่มาในซีซั่นถัดไป มาเป็นตู้แรกเลยนะ แล้วผมเนี่ยก็เปิดน้องมิโคล่าจนตันเลย จนถึงระดับเลเวล plus นะครับ แล้วหลังจากนั้นสองสัปดาห์ก็มีตัวละครใหม่มานะครับ ผมก็สมมุติเป็นนี่ละกันน้องไลก้านะครับเป็นตัวละครใหม่ที่มาต่อจากมิโคล่านะ
おはようございます。
แล้วทั้งสองตัวนี้สมมุติว่าอยู่ tier เดียวกันเลยนะครับ เป็นตัวละคร tier S และก่อนที่ตู้ใหม่จะเข้า เพื่อนๆก็ได้ใช้น้องมิโคล่าไประดับหนึ่งนะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมิโคล่าเนี่ยมันไม่เก่งเลย ตัวละครใหม่ที่มานะครับ ดู set skill ดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันน่าจะเก่งกว่าน้องมิโคล่าเยอะนะครับ เรารู้สึกว่าเปิดมิโคล่ามาเนี่ยไม่คุ้ม มันเป็นตัวดักนี่นาอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งไอ้ระบบใหม่นี้เนี่ยมันจะมาแก้ปัญหาจุดนี้เพื่อนๆ พอน้องไลก้าเข้าเกม เพื่อนๆเพียงแค่เปิดน้องไลก้าตัวเดียวนะครับ แล้วใช้ไอเทมพิเศษนี้เพื่อสลับระดับ rank ระหว่างไลก้ากับมิโคล่าได้นะครับ สมมุติตอนนี้ไลก้าผมเนี่ยอยู่ระดับมหากาพย์ plus ใช่ไหมครับ พอเราใช้ไอเทมเสร็จปุ๊บไลก้าผมก็จะเป็นระดับเลอเลิศ plus นะ ส่วนมิโคล่าก็จะกลับกันครับ
うん、お、
จะเป็นระดับมหากาพย์ plus แทนนะ
もう試合の時間？
ผมเลยบอกว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดองตั๋วให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่เวลาซีซั่นใหม่มา เพื่อนๆสามารถเปิดตัวละครซีซั่นใหม่ตันได้เลยหนึ่งตัว และถ้ามันไม่เก่งยังไง เพื่อนๆก็สามารถโอนย้ายไปให้ตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในระหว่างซีซั่นได้นะครับ แน่นอนว่าระบบนี้มันมีข้อจำกัดอยู่นะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะตัวละครที่อยู่ในซีซั่นเท่านั้น นั่นหมายความว่าตัวละครก่อนหน้านี้ทั้งหมด เพื่อนๆจะไม่สามารถย้ายระดับตัวละครตรงนี้ได้นะ ก็สำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมอยากจะอัปเดตให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้มีทางเลือกในการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับ ว่าจะเปิดตัวละครจากซีซั่นนี้ต่อ หรือรอไปยังซีซั่นถัดไปนะครับ เพราะอันนี้ผมไม่สามารถช่วยเพื่อนๆตัดสินใจได้นะ แล้วประเด็นคือน้องเลนย่าที่จะมาเนี่ย เพื่อนๆหลายคนน่าจะโดนน้องตกแน่นอนนะ ก็เลยอยากจะมาพูดเตือนเพื่อนๆไว้แต่เนิ่นๆนะครับ อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องเลนย่านะครับ จะเป็นตัวละครสุดท้ายจากซีซั่น Song of Strife ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ผมขอแสดงความยินดีกับเกม AFK Journey หน่อยเพื่อนๆ หลังจากเปิดตัวครบหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ยอดทำเงินเกม AFK Journey ได้อันดับหนึ่งแล้วเพื่อนๆ <laughs> นี่เลยครับตารางนะ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับ ซึ่ง rank ของ AFK Journey เนี่ยผมตกใจมากนะ ไม่คิดว่ามันจะแซงเกมค่ายพี่หมีได้นะครับ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปจากช่องของผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้า Official อัปเดตอะไรเพิ่ม ผมจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบเลยครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
けのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。 Shining star。